สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 17 วันจันทร์เนาะจ้าเดือนเมษาเดือน 4 2566 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปของวันที่ 14 งวดที่ผ่านมาเนาะจ้าวันที่ 14 วันศุกร์เนาะ สำหรับนิเคอีแอดจอยกะ สงสัยเล่นนักเล่นสงกรานต์นักไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะกะลงวันลงเวลากันเลยทีเดียวเนาะแอดจอยทำ แนวทางวันที่ 14 มาเป็นแนวทางฮั่งเส็งผลของวันที่ 15 ไปอีก แต่ว่าแอดจอยก็ยังบ่ทันได้อัปโหลดคลิปลงไป แต่ว่า แอดจอยขอมาสรุปย้อนหลังละกันเนาะจ้ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับเพื่อสิได้แบบบ่ต้องเปลืองกระดาษเนาะ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่บ่เข้าใจก็สามารถรับชมย้อนหลังกันได้เลยเนาะจ้ะสำหรับผลสรุปของวันที่ 14 จากกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 2 กับ 1สำหรับรอบเช้าจ้ะ ผลของรอบเช้าบนนี่ออก 411 11 นี่ของแอดจอยเข่าเด่น 1 เด่น 1 วิ่งรูด 1 ไปเนาะจ้ะมาบน 11 เลขเบิ้ลเนาะจับให้12 16 17 18 19 มาเบิ้ล11สำหรับสายวิ่งสายรูดได้เนาะจ้ะรอบเช้า เบิ้ลเต็มเต็ม11จ้ะเด่น 1 วิ่งรูด 1 มาสำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 4 กับ 3 ผลของรอบบ่ายบนนี่รูดไปเนาะจ้ะ8 8 1 8 1แอจอยให้รอบเช้ามาออกในรอบบ่ายอีกเนาะเด่น 1 วิ่งรูด 1ซ้ายรูดหรือว่าซ้ายเจาะก็เฮาเนาะจะฐานน้ำ8 1 8เด่น 1 วิ่งรูด 1 มาเป็นผลของรอบบ่ายกับสิพอมีโชคอยู่บ้างเนาะจะบน 11สำหรับ 2 ตัวล่างรอบบ่าย ออก 33 จับคู่พลาดไปอีกเนาะจะจับ 32 37 38 39 36 มาเบิ้ล33 โอ้โหเบิ้ลเช้าเบิ้ลบ่ายกันเลยทีเดียวเนาะเด่น 3 วิ่งรูด 3 ของเฮามาเนาะจะสำหรับฮั่งเส็งรอบบ่ายสายวิ่งสายรูดของเฮาก็เต็มเต็มเนาะจะเบิ้ล33ยินดีกับสายวิ่งสายรูดเนาะจะสำหรับฮั่งเส็งของวันที่ 14 วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะจะสายวิ่งสายรูดของเฮากับเขาเต็มๆทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะจะเดี๋ยวมาตามต่อกันของวันที่ 17 กันเลยเนาะจ้า สำหรับฮั่งเส็งวันที่ 17 วันที่ 15นี่เป็นวันเสาร์เนาะแอจอยกับ ไปเขียนแนวทางลงไป แต่ว่าแอจอยก็ลบออกเนาะจ้าเพราะว่าวันเสาร์นี่ฮั่งเส็งปิดไปเนาะ สำหรับฮั่งเส็งของวันที่ 17 มื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมจากแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยของวันที่ 16ก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะก็ยินดีกับ FC ที่ตามเนาะจ้ะรัฐบาลไทยก็รอสรุปผลกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับฮั่งเส็งของวันที่ 17จะรอบเช้าแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 6 กับ 5 เด่น 6 วิ่งรูด 6 จับคู่มี 61 63 64 68 67 เด่น 5 วิ่งรูด 5 รอบเช้ามี5 51 53 57 58 54อันนี้คือผลของรอบเช้าเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายจ้าแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 3 กับ 2 วิ่งรูด เด่น 3 วิ่งรูด 3 จับคู่มี 31 34 38 37 36 เด่น 2 วิ่งรูด 2 รอบบ่ายมี 21 23 24 27 28อันนี้คือฮั่งเส็งของรอบบ่ายเนาะจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าตัวเด่นตัวเน้นที่แอดจอยเน้นให้รอบเช้าเนาะอันนี้ก็หรือว่าอาจสิเป็นเขาเอิ้นว่าหยังล่ะความชอบส่วนตัวก็ว่าได้เนาะจ้ะถ้าพี่น้อง FC มักตัวใดนำชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะตัวที่แอดจอยเน้นก็คือตัวที่ระบายสีลงไปเนาะจ้ะ68กับ67 53 57รอบเช้าเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายเน้นอยู่ที่31กับ37 23 28อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะถ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 17มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะสำหรับฮั่งเส็งของเฮาวันที่ 17มื้อนี้ก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อเนาะจ้ะแนวทางของเฮาสิปังหรือบ่ปังเนาะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า